ผมชื่อนายสุทธิชัยอุปะครับ เป็นบก.ศูนย์ผลิตข่าวไทยนิวส่งข่าวทั่วประเทศนะครับ
โอ้ก็
ในอีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นเลขานุการสมาคมสื่อมวลชนร้อยเอ็ดครับ ช่วงก่อนจะเข้าพรรษา ก็เชิญเพื่อนนักข่าวเพื่อนพรรคพวก
ครับ
มานั่งดื่มนั่งทานกัน
อืม
ประมาณอาทิตย์แล้วก็ท้องเสีย
เอาละ ท้องเสีย
ท้องเสียแล้วก็เมาแล้วก็หลับ ทีนี้ร่างกายมันทรุดโทรม
ครับ
ผมลุกขึ้น
อืม
ลุกขึ้นจะเข้าห้องน้ำ
ครับผม
ผมเดินเซ เดินเซเอ้าทำไมมัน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 
เอ
ยั้งตัวเองไม่อยู่
ครับผม
แขนขาผมอ่อนแรงเลือดละ
เส้นเลือดตีบนะพูดง่ายๆอ่า
แต่ มีปัญหา หมอก็เลยสั่งสแกนสมอง
สแกนสมอง
ที่หมอบอกว่าเส้นเลือดเส้นหนึ่ง อยู่ที่สมองส่วนน้อยหมอบอกว่าอันตรายแล้วต้องกินยาแอสไพรินไปตลอดชีวิตละเดี๋ยวหมอจะให้
อืม
ซี ที สแกนตับผล ซี ที สแกนตับออกมาก็คือ จุดดำๆนั่นคือจุดของตับแข็งเพราะฉะนั้นเต็มต้องเลิกดื่มแอลกอฮอล์ตลอดชีวิต
ต้องเลิกดื่ม
อีกแล้ว ตลอดชีวิตแล้วผม
<laughs>
เลิกสูบบุหรี่ตลอดชีวิตการทรงตัวไม่ได้
ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
แต่เราอ่ะมีอะไรอีกหมอสูบบุหรี่จัดเดินไปสูบบุหรี่ก็ไปเจอคนหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
มันเป็นอะไรแหละครับ ผมเบาหวานขึ้นสามร้อยเก้าสิบห้า
แสดงว่าไปเจอสมาชิกเก่าของบริษัทวินเนอร์
อ่า แต่พี่ เออตอนเนี้ยจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันต้องเชื่อไว้ก่อนแล้วผมก็เอาชีวิตผมไม่รอดละผมก็เลยกดเข้าไปใน inbox หรืออะไรเนี่ยส่งมาให้ผมก่อน
inbox ใช่ครับ ส่งมาให้กินกัน
ส่งให้ผมผมผมเดินไม่ได้ผมพูดไม่ชัด
รอไม่ไหว <laughs> อยากกินละ
ผมอยากเดินผมอยากพูดชัดผมเป็นนักจัดรายการวิทยุผมเลยหน่อย
ครับผม เรียกว่าลิ้นแข็ง
มันลิ้นแข็ง
ลิ้น
วันที่สี่ผมบอกปล่อยมือ วันที่ห้าผมแกว่งแขนเร็ว
ครับผม อืม
วันที่หก เมื่อวานซืนเนี้ย
เมื่อวันศุกร์
อ่าวันที่หกผมเดิน สี่พันเก้า ยี่สิบสอง นาที
หกวันนี่นะดื่มเอโดซี่หกวันเดินสี่พันเก้า
ใช่ใช่ ไม่ต้องประคองผมเมื่อเช้า วันนี้ยี่สิบสองนาทีการบริหารอีกล้วนวันสี่ห้านาที
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่หอบ
ไม่โอ้โห
เจ็ดวัน ผมพูดว่า
มหัศจรรย์
ผมเป็นนักข่าวผมไม่เชื่ออะไรง่ายๆผมเห็นมาเยอะละ
อ่าฮะ ครับผม
บริษัท เอ็ม ไอ เอ็ม มั่งก็เคยล้มเหลวมาเยอะสำเร็จก็มาเยอะ
ครับ
ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้
ใช่ใช่
ไอ้เรื่องแพทย์ทางเลือกไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ไม่เชื่อใช่อืม
อ่าเต็มถ้าสามมันสามเยอะไปหมดบางวันผมกินวันเดียว ผมกินเบียร์วันเดียวหมด
เดียวเดียวหมด
แค่นี้ไม่เสียดายหรอก
อ่าครับ
จัดส่งมาเลย
อ่า
น้องชายผมนี่
อืม
เห็นนะฮะ
อืมนี่แหละครับ
ปกติความดันเขาเนี่ยจะอยู่ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
อ่า อ่า
สองร้อย
อันนี้ก็สุขภาพไม่ดีเหมือนกัน
อาจจะก็ทั้งสูบบุหรี่ทั้งดื่ม แต่ดื่มเหล้า
<laughs> ครับ
พอกินที่สามวันวันที่สี่ ไอ้ตอนเช็คตอนเมาเมาดูสิว่ามันจะขึ้นปีนสองร้อยแน่นอนพี่
เออ
กลับเช็คเลยร้อยสี่สิบเฮ้ยเป็นไม่ได้ไง
จาก
สามวันเอง
ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ
แปดสิบร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
มันเป็นร้อยสี่สิบเจ็ด
กินแค่สองสามวัน
สามวันวันที่สี่
สามวัน
สามวันครับอันนี้ผมก็ว่าบางทีมันก็เหลือเชื่อนะครับถ้าไม่ได้ยินจากผู้ที่ท่านที่ได้ใช้จริงๆเนี่ยผมถึงบอกว่าเราพูดไปก็เท่านั้นแหละวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับพี่เต็มแล้วก็คุณเอ๋
ไปเช็ค
ครับผม
มั่นใจไหมคุณเอ๋
ผมมั่นใจครับ
มั่นใจนะ
ผมไม่เคยทานยาหมอเลยนะครับ
ไม่เคยทานยาหมอเลย
เป็นความดันมาเป็นปี
อันนี้จะไม่เชื่อหมอเขากลัวเป็นโรคไตแต่ถ้าอย่างเงี้ยเชื่อ
ผมไม่เชื่อ ผมเห็นพี่ชายผมดีขึ้น
เออ
อ้าว
ไม่ได้ผมเดินได้
เออ
ผมบอกเอามาลองสักหน่อยสิ
เอาอย่างนี้คือคือผมพิการแล้ว
แม่
ตอนอย่างนี้นะคุณอาเดียผมมันพิการแล้วเข้าโรงพยาบาลวันแรกชั่งกิโลสี่สิบเก้ากิโลอ่าชั่งเมื่อเช้าเนี่ย
อืม เจ็ดวัน
เจ็ดวันวันนี้วันที่แปดผมชั่งเมื่อเช้าเนี่ยเอ่อสามสิบสามกิโลมันขึ้นมาสี่กิโลเอ้ยห้าสิบสามกิโล
ห้าสิบสามกิโลจากสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
ขึ้นมาอีกห้ากิโล
ตอนนั้น วันนี้พอผมออกกำลังกายแล้วผมพูดชัด
นะก็ใจเปรียบเทียบ อืม
แล้วผมเป็นต้องเป็นพิธีกร
ครับ
รอเรือมันต้องชัดเจน
ครับใช่ใช่
นะเราช่วยงานบวชงานแต่ง
ตอนที่ผมสังเกตเนี่ยรู้สึกพี่มีอารมณ์สนุกสนาน
มันเริ่มสนุกแล้ว
นะคุยนี่เหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยเลยเนี่ย
ตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลมันมันหน้าดำมันมาจากไงนี่บีฟอร์แฟนผมยืนร้องไห้ข้างเตียง
โอ้
โอ้มันทำให้ผมเครียด
อืม โอ้
น้องก็สงสาร
ดีแล้วครับ
แม่ยายก็สงสารทุกคนแฟนผมร้องไห้เลย
อืม
วันนี้รอเรือรออะไรชัดเจนผมเดินได้
ชัดเจนเหมือนคนปกติ
เหมือนคนปกติ
ก็นะเราคิดว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยพี่เต็มคงจะได้เป็นผู้ที่แชร์ประสบการณ์ในระดับของบริษัทของเรา
เพชรทั้งสองเพชรมาผมมีกำลังใจเลย
ครับ <laughs> ดีขึ้นแน่นอน
ผมต้อง